โอ้พี่ติ่งทันทีที่พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายเศรษฐกิจมาว่าค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทนี่พูดกันแบบ3 4 5 6 7 8 ทิศเลย
แน่นอนนะมันเป็นเรื่องที่แตกตื่นนะครับอยู่ๆเพิ่มจาก326 บาท328 บาทเพิ่มไปเป็น600แต่ขอโทษเขาบอกว่าจะเพิ่มภายในปี70นู่นนะเขาต้องพัฒนา4 ปีเป็นลำดับหารายได้ก่อนนะวางระบบไม่แก้ปัญหาเงินเฟ้อก่อนเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วเขาคาดว่าปี70เนี่ยค่าแรงมันจะเพิ่มเป็น600 บาทแล้วคนจบปริญญาตรีลูกหลานจบปริญญาตรีจะได้เงินเดือน 28,000 บาทเขาบอก4 ปีหลังจากบริหารแล้วนะไม่ใช่ว่าปี66แล้วได้เลยนะครับนายกก็เลยตกใจว่าจะเอาเงินมาจากไหนจะเอาเงินมาจากไหนทุกวันนี้มันต้องฟังเขาผู้ประกอบการมันต้องดูก่อนว่ารัฐบาลได้แก้ปัญหาอะไรไปบ้างแล้ว
ค่ะ
และมันต้องพึ่งพาอาศัยกันเอามาจากไหนส่วนรัฐมนตรีแรงงานในไปใหญ่เลยนะบอกว่ากำลังจะสร้างหายนะให้กับเศรษฐกิจนะจะโยนภาระให้เอกชนโยนภาระให้ผู้ประกอบการนะครับอย่านึกสนุกแต่หาเสียงไปวันๆนะ
เป็นระเบิดเวลาว่าอย่างนั้นเอาหลายคนก็บอกว่า
ครับ
โอเคยินดีด้วยถ้าเกิดมันจะขึ้นบางคนบอกไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวค่าข้าวมันจะขึ้นไป60 บาท
เขาบอกว่าถ้าเกิดค่าข้าวถ้าเกิดค่าแรง600ค่าข้าวจะ60ขอโทษนะทุกวันนี้ค่าแรง300กว่าบาทค่าข้าวมัน60แล้วเฮ้ยมึงอยู่มุมไหนของโลกค่าข้าวทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวมัน50 60อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะถ้ามันจะต้องให้ค่าข้าวมันถูกเนี่ยก็ไปเอาค่าแรงมันถูกลงมันได้หรือเปล่ามันไม่ได้ขึ้นตามอย่างนั้นทุกวันนี้เนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะมันไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพอยู่แล้วนะครับไอ้300กว่าบาทเนี่ยกินวันละ50 3มื้อเนี่ยมันก็150แล้วและค่าเช่าบ้านค่าซื้อเครื่องใช้ค่าลูกค่าเมียไปโรงเรียนหนังสืออะไรพวกเนี้ยไม่คิดจะให้เขาดูหนังฟังเพลงเลยเฮ้ยเงิน300
ใช่ อ๋อ
บาทเนี่ยไม่คิดจะให้เขาพักผ่อนหย่อนใจเหรอให้ทำงานแล้วกินข้าวแล้วก็ตายเหรอนะครับ
บอแบแน่นอนเลยอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าอย่างเงี้ยมันเป็นนโยบายหาเสียงเท่านั้นแหละมันทำไม่ได้หรอกหรือมันทำได้ยากหรือมันอาจจะแบบไม่มีทางเป็นไปได้เลยแล้วถ้าเกิดทำไม่ได้อะ
ก็มีสองทางคือถ้าคุณคิดว่าทำได้คุณก็เลือกไอ้คนที่เขาเสนอนโยบายอย่างนี้ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้ทำแล้วนายจ้างจะลำบากบ้านเมืองจะพินาศคุณก็เลือกไอ้ฝั่งนี้นะฮะหรือถ้าเอาจริงแล้วไอ้ผู้เขียนนโยบายทั้งหลายเนี่ยนะฮะผมเห็นเขียนเยอะนโยบายนะเขียนไม่ได้เขียนไว้แล้วแล้วทำไม่ได้นะผมแนะนำให้ไปลบทิ้งครับ